ก็ หัวข้อที่จะคุยกับท่านวันนี้ เป็นเรื่องของ หัวข้อว่าปรองดองยาวไกล ไทยเกาหลีจบ ไม่ลงครับ เรื่องราวในคาบสมุทรเกาหลี วันนี้มีเรื่องฮอตฮอตขึ้นอีก แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกกับท่านไปแล้วว่ามันไม่ง่ายนะครับ เล่นเกมการเมืองกันไปก็ว่ากันไปเถอะ แต่ว่าโอกาสที่สองระบบนี้จะรวมกันเนี่ยโดยต่างคนต่างเสมอภาคกันนี่เล่นยาก ส่วนเยอรมันตะวันออกตะวันตกรวมกันนี่มันพังไปฟากหนึ่งนะครับ วันนี้เกาหลีก็เกาหลีเหนือก็ไม่ยอมลง ถึงเกิดเหตุ ระเบิดสำนักงาน ในเขต เกาหลีเหนือครับจะอยู่ชายแดน เป็นสำนักงานประสานงานการปรองดองกันการรวมชาติเนี่ยนะครับ เรื่องนี้จะเอามาคุยเพื่อให้เห็นถึงว่าบ้านเมืองไทยวันนี้ก็มีปัญหา คล้ายกัน ปัญหาความแตกแยกนี้ยิ่งยาวนาน ยิ่งก็ยากที่จะแก้ ของเรานี่แตกกันแรงที่สุดสิบกว่าปีมาแล้วครับ เมื่อวันก่อนมีข่าวหลุดออกมาในหน้าหนังสือพิมพ์ของฐานเศรษฐกิจและกรุงเทพธุรกิจที่เป็นอยู่ในเครือเนชั่น ว่าจะเกิดการปรองดอง พอข่าวออกปั๊บ ประยุทธ์ก็สวนทันที จริงๆความคิดมันมีสองฝากแล้วครับขณะนี้ แต่ว่าประยุทธ์ไม่อยากปรองดองด้วยเพราะว่ารู้ว่าถ้าเกิดจากการปรองดองนั้น ดุลกำลังทางการเมืองก็จะแปรเปลี่ยนไปประชาชนแน่นอนจะมีอำนาจมากขึ้นครับถ้าประชาชนไม่ทะเลาะกันนี่เขาก็ตัดสินใจใครชอบพรรคไหนใครชอบฝ่ายไหนก็ว่ากันไปตามเสียงข้างมาก ซึ่งจะทำให้ประยุทธ์อยู่ไม่ได้ วันนี้ในเกาหลีเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด นะครับที่ แตกแยกกันมายาวนานตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้าสาม ก็เกือบจะสิบ หกสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะครับ คุณทรัมป์พยายามที่จะ จัดการเรื่องนี้ให้จบ แต่ก็ยาก เดี๋ยวเรามาดูกันแต่อยากให้ดูข่าวนี้ก่อนครับประเทศไทยเมื่อเจอปัญหาอย่างนี้ คุณประยุทธ์ก็ไปไม่ไหว ยิ่ง พี่น้องประชาชนเราแตกแยกกันเป็นสองฝาก แล้วสู้กันเต็มที่นะครับลึกๆนี่ ขับเคลื่อนกันเต็มที่แล้วแนวโน้มมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ถึงขนาด อุ้มหายกันแล้วนะครับอุ้มผู้ลี้ภัยหายกันแล้วแล้วก็จะอุ้มสสแล้วในสภาเนี่ย ดูข่าวนี้ครับ ผมเปิดข่าวสั้นๆธนาคารแห่งประเทศไทยสั่งงด ธนาคารพาณิชย์ไม่ต้องให้งดการจ่ายปันเงินปันผลครับ ข่าวนี้ไม่เคยมีนะครับ ธนาคารงดการจ่ายเงินปันผลรวมถึงห้ามธนาคารพาณิชย์ซื้อหุ้นคืน ในปีนี้ เพื่อจะรับความเสี่ยงกับ เศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า ผมพูดถึงเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจที่เป็นเรื่องที่รุนแรงที่สุดนะครับ ต่อจากการเมือง การเมืองยังไม่แตกหัก แต่ถ้าวิกฤตเศรษฐกิจไปไม่ไหวนี่โอกาสจะเกิดเหตุการณ์หนักๆจะเกิดขึ้น วันนี้ข่าวตัวนี้ เอ่อเป็นข่าวที่บ่งบอกสัญญาณอะไรบางอย่างกับเราแล้วนะครับ ส่วนที่เกาหลีนี้มีความขัดแย้งกัน วันนี้ผมบอกท่านนิดนึงนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับเดี๋ยวเรามีพาพาท่องเที่ยวด้วย ข่าวในเกาหลี นี่เป็นข่าว บี บี ซี ครับที่ผมเคยรายงานกับท่านไปแล้ว ว่าเกาหลีเหนือถล่มตึก ทำงาน ประสานงานเพื่อรวมชาติเกาหลี ส่วนอีกฉบับหนึ่ง The Hill ครับ เป็นหนังสือพิมพ์ที่ขายอยู่ในวอชิงตันดีซี พูดถึงเรื่องนี้ เท่าที่ผมตรวจสอบดูนี้ปรากฏไม่มี ไม่มีใครรู้ข้อมูลจริงทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเขาวิเคราะห์สถานการณ์กัน อย่าลืมว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือหลายประเทศเนี่ยเขาจะมีกลุ่มติ้งแตงที่เก็บข้อมูลแต่ละเรื่องเป็นผู้เชี่ยวชาญไทยผู้เชี่ยวชาญเอเชียผู้เชี่ยวชาญเกาหลีเขาจะเก็บข้อมูล ครูบาอาจารย์ในมหาลัยเขาจะประมวลกันขึ้นมานักข่าวเขาก็ไปเอาข่าวมา ของ The Hill นี้ The Hill นี่นะครับ เขาบอกว่าสันนิษฐานว่าเกิดจากเหตุสามประการ ประการที่หนึ่ง เป็นปัญหา ที่เกาหลีเหนือไม่พอใจมูนแจอิน ทำท่าเจรจากันแล้วแต่มูนแจอินนี่ยังไปจับมืออยู่กับสหประชาชาติที่จะบอยคอตเกาหลีเหนืออยู่ อย่าลืมว่าข้อขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นี่นะฮะ เกาหลีเหนือนี่เป็นผู้ร้ายนะครับ ในสายตาโลก เอ๊ะถ้าพูดอย่างนี้เข้าข้างเกาหลีใต้หรือเปล่าไม่ใช่ครับ เพราะเรื่องนี้ สหประชาชาติมีมติบอยคอต เกาหลี มาหลายรอบแล้ว อย่าลืมนะครับสหประชาชาติก็คุมโดยคณะมนตรีความมั่นคงห้าประเทศ คนที่อยู่กับเกาหลีก็มีประเทศเดียวคือจีน นอกนั้นก็เป็นรัสเซีย นะฮะอังกฤษ ฝรั่งเศสอเมริกา ดังนั้น การบอยคอตของสหประชาชาติ ก็ยังต้องปฏิบัติการต่อแต่ทางเกาหลีเหนือมองว่าทำไมคุณยังไม่มาเอื้ออาทรกับเราอ่ะ ก็เป็นชาติเดียวกันไหนว่าจะรวมกันไง ดังนั้นเขาบอกกรณีนี้น่าจะเป็นเรื่องการหักหน้า มุนแจอินอันนี้เป็นความเห็นของ The Hill นะครับ ข้อที่สอง คือ เป็นการส่งสัญญาณว่าไม่ไว้วางใจ นโยบายของทรัมป์เรื่องการปรองดองนี้ เข้าใจว่าเรื่องการช่วยเหลืออื่นๆก็คงไม่มีตามมานะครับตึงกายตึงไปตึงมาก็ทางเกาหลีเหนือก็มองว่าคงจะไม่สำเร็จ ประเด็นที่สามก็คือ เขาว่ากลุ่มความขัดแย้งภายในเกาหลีเองเกาหลีเหนือเองที่มีสองฝากฝากหนึ่งเป็นสายเหี่ยว ไม่ค่อยไว้ใจน้องสาวของกิมจองอุน เกรงว่าถ้าเกิดมีการประนีประนอมหรือว่าตามข่าวที่เคยบอกว่าคิมจองอุนป่วยหนักถึงเสียชีวิตในเวลานั้นซึ่งเราก็ยังไม่รู้จริงไม่จริงแล้วตอนหลังก็ยืนยันว่าไม่ยังไม่ตาย เขาบอกถ้าตายเนี่ย โดยโครงสร้างของเกาหลีน้องสาวเขาก็จะขึ้นมา เพราะน้องสาวเขา มันเป็นระบบของการสืบตระกูล คือไม่ใช่ระบบกษัตริย์แต่คล้ายๆแล้วน้องสาวเนี่ย ดูถ้าจะมีความคิดเป็นลิเบอรัลเป็นเสรี นะครับ เพราะว่าไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์กับน้องชายเนี่ยไอ้พี่ชายเนี่ยตั้งแต่เล็กๆอาจจะติดรสนิยมติดความรู้สึกนึกคิดแบบตะวันตก ซึ่งกลุ่ม ฝ่ายเหยี่ยวไม่ชอบเขาบอกการระเบิดนี่ก็เพื่อจะตัดปัญหานี้เลย จริงเท็จถูกไม่ถูกเป็นเรื่องบทวิเคราะห์ ส่วนบทวิเคราะห์ของ บี บี ซี ก็ออกมาทำนองว่า เป็นเรื่องที่เกาหลีเหนือไม่พอใจ ที่ เกาหลีใต้เปิดทางให้พวก พวกแปรพัก อย่าลืมว่าเกาหลีใต้เนี่ยมีพวกหนีออกจากเกาหลีเหนือไปเรื่อยนะครับ หนีออกจากเกาหลีเหนือแล้วไปอยู่เกาหลีใต้นี่เยอะ การผมเคยพูดถึงเรื่องเกาหลีเหนือเมื่อ ต้นปีนี้ที่เมื่อเดือนกุมภา ปรากฏมีทูตเกาหลีเหนือที่อังกฤษมั้งครับ ปรากฏว่าไปเป็นทูตแล้ว หลบหนีเลยครับเข้ามาอยู่เกาหลีใต้แล้วสมัครสสด้วยได้สสด้วย ตามข้อมูลจาก บี บี ซี นี่บอกว่า ทางเกาหลีใต้ได้เปิดทางให้พวกแปรพักเนี่ยมีการโฆษณาเข้าไปในเกาหลีเหนือ พูดง่ายๆว่าถ้าพูดภาษาเราก็คือไปทำให้คนเกาหลีเหนือตาสว่างก็จะกระด้างกระเดื่องต่อเขาสิโดยปล่อยบอลลูน ส่งข่าวเข้าไป แล้วก็บางทีก็ทำเป็นโดรน ส่งเข้าไป อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางข่าวของ บี บี ซี วิเคราะห์ ทั้งหมดนี้ ผมนำมาให้ท่านฟังไม่ไม่ต้องการว่าจะต้องจบลงอย่างไรเพราะว่าข้อมูลในต่างประเทศก็ยังไม่มีในเมืองไทยก็มีแต่ว่าระเบิดแต่ระเบิดเพราะอะไรก็ไม่บอก นี่ก็เท่าที่ทำได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกกับท่านก็คือว่าการปรองดองของคนในชาติเดียวกันเนี่ยถ้าทิ้งห่างนานไปนานไปมันจะเหมือนอย่างนี้ครับ ยาก บังเอิญมันเข้ามาอยู่กับสถานการณ์ ข่าวเรื่องจะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมพอดีแล้วประยุทธ์ก็ขวาง แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือความขัดแย้งในภูมิภาคนี้มันมีจุดสำคัญสองจุดคือที่เกาหลีในคาบสมุทรเกาหลีกับจีน จีนก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งคือจีนใหญ่กับจีนจีนไต้หวัน ซึ่งวันนี้จีนไต้หวันเนี่ย ลดบทบาทพิษสง จากสมัยก่อนจากสมัยก่อนพรรคก๊กมินตั๋งคุมไต้หวันเนี่ย ก็พยายามจะเผชิญหน้ากับจีนวันหนึ่งฉันจะบุก จีนเพราะจีนแผ่นดินใหญ่นี่เป็นส่วนหนึ่งของฉันจีนแผ่นดินใหญ่บอกคุณเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาวันนี้แนวโน้มของคนไต้หวันรู้สึกว่าไม่อยากยุ่งกับจีนแล้ว ขอเป็นไต้หวัน เป็นเหมือนสิงคโปร์เป็นอีกประเทศหนึ่งซึ่งไม่ใช่จีนอีกต่อไปแล้ว อันนี้จีนแดงไม่ยอม ดังนั้นไอ้ความตึงเครียดอย่างนี้ แนวโน้มของประธานาธิบดีใหม่ของไต้หวันก็พยายามที่จะเสนอให้จีนหลุดเพื่อที่ตนจะได้ไปเป็นสมาชิกสหประชาชาติได้เพราะทุกวันนี้ไปเป็นไม่ได้ เพราะจีนแดงถือบอกว่าคุณเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศฉัน ดังนั้นไต้หวันก็คบกับใครไม่ได้คบได้ทางเศรษฐกิจแต่ว่าการขยายตัวยากแต่เศรษฐกิจก็ยังดีเมื่อเป็นอย่างนี้คนส่วนใหญ่ในเกาในในไต้หวันก็คิดแบบประธานาธิบดีไช่อีหวน ว่า เออเรามาเป็นไต้หวันดีกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับจีนทำมาค้าขายกันไหมต่างคนต่างอยู่ ดูเหมือนดีครับแต่จีนไม่ยอม ถ้าจีนไม่ยอมความตึงเครียดตรงนี้ก็จะเกิดแต่ไม่รู้จะปะทุเมื่อไหร่แต่แน่นอนถ้าปะทุทั้ง ไต้หวันกับจีนแดงและปะทุทั้งคาบสมุทรเกาหลีแล้วก็ เกิดผลกระทบต่อภูมิภาคแน่นอน และที่สำคัญก็คือเกิดผลกระทบในภาวะการที่ประเทศไทยก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงที่สุดจากวิกฤตการเมืองที่ยาวนานจากวิกฤตการแตกแยกมาสู่วิกฤตเศรษฐกิจมาถึงวิกฤตโรคระบาด จนกระทั่ง แบงก์ชาติ ประกาศให้ แบงก์พาณิชย์ทั้งหลายไม่ต้องจ่ายเงินปันผลแล้วครับเอาเห็นไหมครับ เอาละนี่คือตอนหนึ่งที่จะนำมาเสนอกับท่าน